ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
เมนโฮ ปริศนาฆาตกรวิปริต เรื่องราวความไร้เดียงสาของผู้คนเริ่มต้นในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งในย่านกรุงโซลช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่เข้านอนกันไปแล้วได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าชองยีระหว่างทางที่เธอกำลังเดินกลับบ้านชองยีก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับพ่อชองยีเน้นย้ำพ่อว่าให้กลับมาบ้านไวๆเพราะวันนี้คือวันเกิดของหนูหลังจากวางโทรศัพท์จู่ๆชองยีก็สัมผัสได้ว่ามีคนกำลังเดินตามพอชองยีหันไปดูปรากฏว่าด้านหลังเธอก็มีคนเดินตามมาจริงๆด้วยชองยีพยายามคิดว่าชายคนนั้นมายืนทำอะไรทว่านี่ก็ไม่ใช่เวลาจะมายืนนิ่งเมื่อจู่ๆไฟทุกดวงค่อยๆดับลงไปทีละดวงชองยีพอเจอแบบนี้ก็รีบวิ่งหนีไปจากที่นี่ทว่าช่วงขาที่สั้นก็ทำให้เธอวิ่งช้ามากจนเจ้าฆาตกรสามารถวิ่งมาจับตัวเธอได้มันลากเธอไปตามถนนพร้อมกับยัดเธอผ่านท่อระบายน้ำลงไปยังเมนโฮและนี่เองก็คือครั้งสุดท้ายที่หนูชองฮีจะได้เห็นเดือนเห็นตะวันฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับซูจุงหนูน้อยที่กำลังเตรียมของขวัญช็อกโกแลตให้กับพี่สาวยอนซอเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้คือวันเกิดของพี่สาวยอนซอหลังจากห่อของขวัญเสร็จแม่สาวซูจุนก็ได้โทรศัพท์ไปหาพี่สาวเพื่อถามว่าพี่สาวจะกลับบ้านกี่โมงแล้วในฉากนี้เองจะทำให้เราได้รู้ว่าซูจุงเธอมีอาการหูหนวกและเป็นใบทำให้พี่ยอนซอต้องคอยใช้ภาษามือคุยกับน้องสาวฉากต่อมาตัดกลับมาที่ท่อระบายน้ำหลังจากฆาตกรจับตัวซองยีลงมาจากถนนปรากฏว่าฆาตกรมันก็ดันเผลอหลับไปซะได้ซองยีจึงอาศัยจังหวะนี้กะว่าจะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีมือของใครบางคนที่โดนล่ามโซ่ดึงขาของเธอเอาไว้ที่แท้เจ้าฆาตกรมันก็ได้เลี้ยงหนูน้อยคนหนึ่งเพื่อใช้ในการเฝ้าเหยื่อของตนและจากการกระทำขัดขืนของซองยีทำให้ฆาตกรมันจำเป็นต้องลงโทษคนที่ไม่เชื่อฟังกลับมาที่ฝั่งของซูจองพอใกล้ถึงเวลาสี่ทุ่มซูจองก็ได้ไปนั่งรอพี่สาวที่ท่ารถเมล์พอพี่สาวยอนซอลงมาจากรถเธอก็เข้าไปด่าซูจองว่าน้องไม่ควรออกมาจากบ้านจะออกมาจากบ้านเพื่ออะไรกันเนื่องจากว่าช่วงนี้มีเหตุการณ์คนหายไปเยอะมากๆแถมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยแต่ว่าซูจองที่คิดว่าตัวเองนั้นโตพอแล้วเธอก็อยากจะมารอพี่สาวทุกวันย้อนกลับไปยังอดีตเมื่อหลายปีก่อนปรากฏว่าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับซูจองจนทำให้เธอไม่สามารถพูดและได้ยินส่วนด้านยอนซอผู้เป็นพี่สาวเธอนั้นก็โดนแม่ดุด่าเพราะว่ายอนซอไม่ได้เฝ้าน้องไว้ดีๆทำให้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมายอนซอเธอก็เลยโทษตัวเองมาตลอดที่น้องมีอาการหูหนวกและเป็นใบ เช้าวันต่อมาเราจะมาอยู่กับดาบตำรวจพกโย วันนี้พกโยเขาก็โดนหัวหน้าเรียกมาด่าเพราะเมื่อวานตอนที่เด็กสาวหายตัวไปดูเหมือนเธอพยายามจะโทรมาที่สถานีตำรวจแต่ว่าดันไม่มีใครรับสายเลยสักคนแล้วคนที่เข้าเวรก็ดันเป็นพกโยพกโยพอโดนด่าก็พยายามเถียงว่าผมไม่ใช่คนที่มาเข้าเวรแค่มีชื่ออยู่เวรก็เท่านั้นแต่ทางหัวหน้าของพกโยก็ไม่สนใจฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับจองโฮโชเฟอร์แท็กซี่พ่อของชอนยีที่โดนลากลงไปในท่อน้ำหลังจากชอนยีได้หายตัวไปจองโฮผู้เป็นพ่อเขาก็พยายามแจกใบปลิวเพื่อตามหาลูกสาวให้เจอแต่คนส่วนมากพอได้ใบปลิวพวกเขากลับขยำใบปลิวทิ้งอย่างไร้เยื่อใยแล้วหนึ่งในคนที่จองโฮได้แจกใบปลิวไปนั้นปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือฆาตกรมันรับใบปลิวของจองโฮมาดูแต่ก็ไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำกลับมาที่ฝั่งของยอนซอวันนี้เธอกับน้องสาวก็ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันทั้งสองคนนั้นรักกันเป็นอย่างมากเพราะทางครอบครัวตอนนี้เหลือกันแค่สองคนเท่านั้นตัดมาที่ฝั่งของฆาตกรกันบ้างหลังจากได้ใบปลิวของชองยีวันนี้ฆาตกรก็ได้ซื้อเค้กมาฉลองให้กับชองยีเพราะนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปเธอจะต้องมาเป็นครอบครัวของฉันย้อนกลับไปยังอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนเรื่องราวของฆาตกรในวัยเด็กปรากฏว่าครอบครัวของมันก็โดนพ่อเลี้ยงในบ้านทำการจุดไฟเผาบ้านทั้งหลังจนเป็นเหตุให้ทุกคนในบ้านตายแล้วมีตัวฆาตกรคนเดียวเท่านั้นที่เหลือรอดและอาจเป็นเพราะแบบนั้นก็ได้ฆาตกรจึงอยากจะมีครอบครัวของตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งทว่าชองยีเธอก็ไม่ยอมเล่นเกมบ้าๆนี้ด้วยเธอพูดเสียงแข็งว่าพ่อของฉันจะต้องลงมาช่วยฉันได้อย่างแน่นอนเจ้าฆาตกรพอได้ยินคำพูดของชองยีตัวของมันก็เลยไม่ขออดทนอีกต่อไปพูดเก่งเถียงเก่งแบบนี้ต้องมีการโดนสั่งสอนซะบ้าง ฉากต่อมาตัดมายังด้านจองโฮพ่อของชองยีวันนี้จองโฮก็ได้เข้าไปเร่งตำรวจที่โรงพักเพราะนี่มันก็ตั้งสิบวันแล้วทำไมตำรวจยังหาลูกสาวฉันไม่เจอและดูเหมือนว่าไม่มีใครกระตือรือร้นเลยสักคนระหว่างกำลังยืนโวยวายอยู่ดาบตำรวจพกโยก็หันมาบอกให้จองโฮใจเย็นๆและพอทั้งสองคนหันหน้ามาเจอกันกลายเป็นว่าดาบพกโยกับจองโฮนั้นรู้จักกันมาก่อนดาบพกโยก็เลยพาจองโฮกลับไปที่บ้านเพื่อพาไปคุยกันเป็นการส่วนตัวฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านของดาบพกโยหลังจากนั่งดื่มนั่งกินกันจนเมาดาบตำรวจพกโยเขาก็ได้เผลอหลับไปจองโฮมันก็เลยแอบไปขโมยแฟลชไดรฟ์ของดาบพกโยมาดูทำให้จองโฮได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณที่คาดว่าลูกสาวเขาจะหายตัวไปแล้วเหมือนว่าจองโฮก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติจองโฮมันก็เลยตัดสินใจขโมยปืนของดาบพกโย กับแฟลชไดรฟ์แล้วรีบวิ่งออกไปจากบ้านเช้าวันต่อมาหลังจากดาบพกโยสะดุ้งตื่นปรากฏว่าอาวุธปืนกับแฟลชไดรฟ์ของเขาก็ดันหายไปแล้วพกโยจึงรีบโทรไปหาจองโฮทันทีแต่ว่าจองโฮมันก็ดันปิดโทรศัพท์ไปซะได้ฉากต่อมาตัดมายังที่ฝาท่อระบายน้ำเราจะมาอยู่กับดาบตำรวจชอยวันนี้เขาก็ได้แวะมาเช็คกล้องวงจรปิดที่เสาไฟฟ้าเพราะมีแค่กล้องตัวนี้ตัวเดียวที่มันพังบ่อยมากๆแต่พอดาบชอยปีนขึ้นไปดูบนเสาไฟดาบชอยก็ได้เจอกับสายไฟปริศนาที่มันต่อจากกล้องของตัวเองสายไฟเส้นนี้เหมือนถูกต่อลงไปยังท่อระบายน้ำแล้วพอดาบชอยเดินไปดูใกล้ๆปรากฏว่าเขาก็ได้เจอกับเส้นผมของผู้หญิงจำนวนมากไม่นานหลังจากตามเทศบาลมายกฝาบ่อแทนที่ดาบชอยเขาจะเรียกกำลังเสริมแต่ดาบชอยดันปีนลงไปในท่อระบายน้ำคนเดียวขณะเดียวกันที่ฝั่งของฆาตกรปรากฏว่าไอ้หมอนี่ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดของตำรวจได้มันจึงรู้ว่ามีตำรวจกำลังปีนลงมาด้านล่างฆาตกรก็เลยปีนขึ้นไปด้านบนจากทางอื่นเพื่อย้ายรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจไปซ่อนรวมถึงรีบปิดฝาบ่อทำเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ด้านในนั้นโดยในฉากนี้ของหนังจะบอกเราได้รู้อยู่อย่างหนึ่งซึ่งนั่นก็คือฆาตกรมันแอบใช้กล้องวงจรปิดของกรมตำรวจเพื่อทำการสอดส่องผู้คนที่อยู่ด้านบนโดยทางตำรวจนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยว่ากล้องของพวกเขามีคนอื่นแอบดูอยู่ด้วยกลับมาที่ตัวหนังหลังจากดาบตำรวจชอยลงไปในท่อระบายน้ำดาบตำรวจชอยก็โดนฆาตกรแอบย่องมาจากด้านหลังมันผลักเขาอย่างแรงไปด้านข้างทำให้ดาบชอยล้มไปโดนใส่กับดักลวดหนามที่มันขึงไว้อย่างตึงระหว่างกำแพงเป็นเหตุให้ดาบชอยเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะเดียวกันด้านดาบตำรวจพกโยหลังจากยืนรอที่หน้าสถานีทั้งวันเจ้าจองโฮที่ขโมยปืนของเขาไปนั้นมันก็ยังไม่ติดต่อกลับมาสักทีฉากต่อมาตัดไปยังที่ถนนซอยเดิมที่ฆาตกรใช้ในการจับเหยื่อคืนนี้ก็ได้มีหญิงชายคู่หนึ่งกำลังยืนเถียงกันแต่พอฝ่ายชายเห็นว่ามีตำรวจมาผู้ชายคนนี้มันก็เลยรีบวิ่งเพ่นไปก่อนส่วนทางฝ่ายหญิงที่ดันทำรองเท้าติดกับฝาระบายน้ำเธอก็พยายามดึงรองเท้าออกมาให้ได้ฆาตกรที่ตอนนี้ใส่ชุดตำรวจอยู่มันก็ยืนดูอยู่เงียบๆบรรยากาศจากที่ดูปลอดภัยมากตอนนี้มันก็เริ่มไม่น่าไว้วางใจแบบสุดๆแต่แทนที่หญิงสาวคนนี้จะรีบวิ่งหนีไปเธอกลับยังคงพยายามงัดรองเท้าต่อไปเรื่อยๆไม่นานนักพอหันหลังกลับไปดูตำรวจปรากฏว่าตำรวจคนนั้นก็ได้มายืนอยู่ด้านหลังเธอแล้วนับหนึ่งไม่ถึงสามเจ้าฆาตกรมันก็ทุบหัวเธอไปหนึ่งทีพร้อมกับลากลงไปในท่อระบายน้ำอีกคนจนได้มาดูที่ฝั่งของจองโฮกันบ้างปรากฏว่าจุดที่จองโฮจอดรถดูอยู่นั้นก็ดันเป็นคนละจุดกับที่ฆาตกรขึ้นมาจับผู้หญิงทำให้จองโฮไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทว่าเหมือนโชคชะตาของจองโฮก็ยังไม่จบเมื่อจู่ๆซูจองน้องสาวของยอนซอดันเดินมาพอดี วันนี้ซูจองตั้งใจจะออกไปหาพี่สาวอีกครั้งแต่ทางยอนซอผู้เป็นพี่สาวเธอก็พยายามพิมพ์ข้อความบอกให้น้องกลับบ้านส่วนเจ้าจองโฮพอได้เห็นซูจองเขาดันเห็นภาพหลอนคิดว่าซูจองนั้นเป็นลูกสาวของตัวเองจองโฮมันก็เลยรีบขับรถเข้าไปหาเธอทว่าด้วยการที่จองโฮอดหลับอดนอนจองโฮมันก็เลยขับรถไปชนใส่กองขยะหน้าเสาไฟส่วนด้านซูจองหลังจากเกือบโดนรถชนตัวของเธอนั้นก็ดันทำขวดช็อกโกแลตกลิ้งหลุดออกไปจากมือพอซูจองวิ่งไปเก็บขวดกลับขึ้นมาเธอก็เงยหน้ามาเห็นฆาตกรในชุดตำรวจกำลังลากผู้หญิงคนหนึ่งไปตามพื้นถนนซูจองพอเห็นเธอก็รีบวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดมาดูที่ฝั่งของยอนซอกันบ้างหลังจากเลิกงานยอนซอก็รีบโทรหาน้องสาวแต่พอซูจองกดรับสายโทรศัพท์ยอนซอก็ได้เห็นแค่เพียงภาพหน้าจอ FaceTime ที่ตอนนี้ซูจองกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างยอนซอพอเห็นว่าน้องกำลังวิ่งเธอจึงรีบลงจากรถเมล์เพื่อวิ่งตาม จี พี เอส น้องไปให้ไวที่สุดส่วนด้านจองโฮหลังจากตื่นจากอาการสลบเนื่องจากรถชนก่อนหน้าจองโฮเองก็พยายามวิ่งตามซูจองไปด้วยทว่าจองโฮก็หาไม่เจอส่วนด้านซูจองหลังจากวิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวในซอยตัวของเธอนั้นก็โดนฆาตกรตามมาจับได้อยู่ดีส่วนพี่สาวยอนซอที่วิ่งตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆตัวของเธอนั้นก็ได้มาเจอกับโรงงานร้างเก่าๆแห่งหนึ่งตัดกลับมาที่ด้านของจองโฮหลังจากหาตัวซูจองไม่เจอจองโฮก็เดินมาเจอฝาท่อระบายน้ำอันหนึ่งที่มันถูกเปิดอ้าเอาไว้ทำให้จองโฮเขาเริ่มคิดแล้วว่าหรือบางทีคนร้ายอาจซ่อนตัวอยู่ในท่อน้ำหรือเปล่าด้วยความสงสัยจองโฮมันก็เลยปีนลงไปดูขณะเดียวกันที่ฝั่งของยอนซอตัวของเธอนั้นก็ได้เข้าไปในโรงงานร้างที่โดนไฟเผาจนทำให้ยอนซอได้เจอกับรูปถ่ายครอบครัวของฆาตกรที่ยังคงเหลือติดตั้งแขวนเอาไว้ในบ้านตัดมาที่ฝั่งของเจ้าฆาตกรบัดนี้ไอ้ฆาตกรชั่วก็ได้ส่งชองยีไปอยู่บนดาวลูกไก่เพราะมันได้คนอื่นมาแทนที่ชองยีแล้วตัดกลับมาที่ด้านของยอนซอหลังจากเดินดูรอบๆตัวโรงงานยอนซอเธอก็ลองโทรหาน้องสาวดูปรากฏว่าเสียงโทรศัพท์มันก็สั่นดังมาจากท่อระบายน้ำพอยอนซอก้มหัวลงไปดูเธอก็ได้เห็นโทรศัพท์ของน้องสาวที่มันตกอยู่ตรงก้นท่อพอดียอนซอแทนที่จะโทรหาตำรวจแต่เธอดันรีบร้อนลงไปด้านล่างด้วยตัวเองพอเข้ามาในท่อระบายน้ำได้ยอนซอก็ได้เจอกับประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่เปิดอ้าเอาไว้เล็กน้อยยอนซอเธอก็เลยเปิดประตูเข้าไปดูแต่พอจะหันกลับไปทางเดิมประตูบ้านนี่มันก็ดันเปิดไม่ออกทีนี้คิดจะถอยกลับหลังก็ไม่ได้ทางเดียวคือยอนซอต้องลุยต่อไปเท่านั้นขณะเดียวกันที่ฝั่งของฆาตกรตอนนี้มันก็บังเอิญลากศพของเหยื่อรายล่าสุดผ่านมาทางยอนซอพอดียอนซอพอได้ยินเสียงคนเดินเธอจึงรีบเข้าไปหลบในริมผนังยอนซอหลบอยู่แบบนั้นไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ไม่นานร่างของหญิงสาวที่ทะเลาะกับแฟนก่อนหน้าก็ถูกลากมาวางตรงหน้าของยอนซอหญิงสาวที่ยังไม่ตายเธอหันหน้ามาขอให้ยอนซอช่วยฉันด้วยยอนซอพอเห็นคนร้องขอชีวิตตรงหน้าเธอก็ได้แต่นิ่งเงียบไม่กล้าตอบอะไรกลับไปไม่นานเจ้าฆาตกรมันก็ลากหญิงคนนี้ลงไปทิ้งที่ไหนสักแห่งตัดมายังด้านตำรวจพกโยตอนนี้เขาก็ได้มาเจอรถแท็กซี่ของจองโฮที่มันจอดคาอยู่ตรงหน้าเสาไฟดาบพกโยคิดว่าต้องเกิดเรื่องอะไรกับจองโฮแล้วแน่ๆดาบพกโยก็เลยโทรหาหัวหน้าอีกครั้งเพื่อขอกำลังเสริมแต่ว่าหัวหน้าก็ไม่สนใจฟังคำขอของพกโยแถมหัวหน้ายังด่าพกโยว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ด้วยฉากต่อมาตัดมายังที่ฝั่งของจองโฮกันบ้างหลังจากเดินมาตามท่อระบายน้ำจองโฮมันก็ดันตกลงไปในท่อที่ลึกมากๆแล้วพอลุกขึ้นมาได้จองโฮก็ต้องรีบปิดจมูกตัวเองทันทีเพราะกลิ่นของคนตายมันฟุ้งขึ้นมาจนจองโฮแทบจะเป็นลมแล้วพอก้มตัวมองลงไปด้านล่างภาพที่เห็นก็ทำให้จองโฮแทบไม่มีแรงจะยืนศพของมนุษย์มากมายหลายสิบคนหรืออาจสามสิบคนนอนตายอยู่ในบ่อจองโฮใช้เวลาทำใจอยู่สักพักเพื่อโทรไปหาดาบพกโยพอดาบพกโยรับสายโทรศัพท์ไอ้หมอนี่มันก็ดันเอาแต่ด่าจองโฮที่แกดันแอบขโมยปืนของตำรวจไปพอจองโฮมีโอกาสได้พูดบ้างเขาก็รีบบอกไปว่าฆาตกรมันอยู่ในท่อระบายน้ำที่นี่มีศพคนตายเยอะมากๆทว่าดาบพกโยก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีไม่นานนักสายโทรศัพท์ก็ขาดไปดาบตำรวจพกโยพยายามเรียบเรียงคำพูดของจองโฮไอ้คำพูดที่ว่าท่อระบายน้ำมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้กันแน่คิดไปคิดมาดาบพกโยก็นึกออกว่าท่อระบายน้ำมันลงไปได้ดาบพกโยก็เลยลองวิ่งกลับไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดนั่นจึงทำให้ดาบพกโยได้เห็นภาพกล้องวงจรปิดที่ดาบชอยปีนลงไปในท่อระบายน้ำชัดเจนแล้วว่าต้องมีอะไรอยู่ใต้ดินของเมืองเราแน่ๆกลับมาที่ฝั่งของยอนซอหลังจากหนีรอดจากฆาตกรที่เพิ่งลากเหยื่อไปหมาดๆยอนซอก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ยอนซอจึงรีบหันไปดูไม่นานนักแสงไฟของคนร้ายก็สว่างขึ้นมายอนซอพอเห็นก็เลยรีบวิ่งไปอยู่ในร่องระบายน้ำเธอดำลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ทว่าคนที่เดินมานั้นไม่ใช่ฆาตกรแต่เขาคือจองโฮเพียงแต่ว่ายอนซอก็ไม่รู้ถึงเรื่องนี้หลังจากจองโฮเดินผ่านไปแล้วยอนซอเธอก็รีบขึ้นมาจากน้ำแต่ยังไม่ทันได้ไปไหนก็ดันมีเสียงฝีเท้าของคนอีกคนดังเข้ามาใกล้ครั้งนี้ยอนซอไปหลบในห้องอีกฝั่งแล้วพอฆาตกรตัวจริงมาเช็คที่รางระบายน้ำไอ้หมอนี่มันก็เลยหาตัวยอนซอไม่เจอส่วนด้านยอนซอหลังจากหนีรอดมาได้เป็นครั้งที่สองเธอก็ขึ้นไปอยู่บนท่อระบายอากาศหากท่อนี้เชื่อมกับเส้นทางทั้งหมดแล้วล่ะก็ยอนซออาจได้เจอกับน้องสาวก็เป็นได้มาดูด้านซูจองกันบ้างหลังจากโดนจับตัวมาขังซูจองก็ได้เจอกับหนุ่มน้อยที่ฆาตกรมันเลี้ยงเอาไว้ หนุ่มน้อยพอเห็นว่าซูจองมีขวดใส่ช็อกโกแลตมาด้วยไอหมอนี่มันก็เลยแย่งของซูจองไปกินซูจองพอโดนแย่งเธอก็ไม่โกรธอะไรตรงกันข้ามซูจองช่วยแกะช็อกโกแลตให้เขากินด้วยตัดมาที่ฝั่งของดาบพกโยหลังจากได้เห็นกล้องวงจรปิดดาบพกโยก็ได้พาตำรวจในสถานีตรงไปยังที่เกิดเหตุแต่เพื่อความมั่นใจดาบพกโยก็พยายามโทรไปขอกำลังเสริมจากหัวหน้าแต่ก็เหมือนเดิมหัวหน้าของพกโยไม่อนุญาตเขาคิดว่าคนบื้อๆอย่างพกโยจะไปเจอฆาตกรตัวจริงได้ยังไงกลับมาที่ด้านฆาตกรชั่วตอนนี้มันก็ได้เปิดโอกาสให้ซูจองได้หนีมันให้เวลาซูจองวิ่งออกไปจนกว่าจะพอใจระหว่างที่ดูผ่านกล้องวงจรปิดไอ้เจ้าฆาตกรก็คอยสับเบเกอร์เล่นเพื่อทำให้ซูจองสับสนแล้วพอเวลาผ่านไปได้สักพักเจ้าฆาตกรก็ได้ปิดไฟลงเกมการล่าของมันคือการใส่แว่น night vision พร้อมกับแท่งเหล็กในมือวินาทีเดียวกันด้านยอนซอที่อยู่บนท่อระบายอากาศตัวของเธอนั้นก็ก้มลงไปเห็นน้องสาวตัวเองวิ่งผ่านไปพอดียอนซอพยายามทุบเรียกให้น้องสาวหยุดก่อนแต่ว่าซูจองเธอก็ดันไม่ได้ยินเสียงของพี่ยอนซอเธอก็เลยต้องเปิดฝาตะแกรงเพื่อกระโดดลงไปด้านล่างช่วงเวลาเดียวกันที่ฝั่งของซูจองหลังจากวิ่งหนีมาได้สักพักซูจองก็บังเอิญมาเจอเข้ากับจองโฮ จองโฮพอเห็นว่านี่ไม่ใช่ฆาตกรเขาก็ยอมลดปืนลงแต่ว่าซูจองที่ไม่รู้ว่าจองโฮเป็นใครตัวของเธอดันก็ดันวิ่งหนีจองโฮกลับไปทางเดิมแต่นั่นเองก็ทำให้ซูจองได้เจอกับพี่สาวทั้งสองคนเข้ากอดกันด้วยความคิดถึงเป็นอย่างมากทว่านี่ก็ไม่ใช่เวลาจะมายืนซึ้งสิ่งที่ต้องทำคือการหาทางออกไปจากที่นี่แล้วทางที่ซูจองแนะนำก็คือออกไปทางรถไฟใต้ดินพี่สาวยอนซอก็เลยพาน้องขึ้นไปบนปล่องระบายอากาศตัดมาที่ฝั่งของดาบพกโยกันบ้างตอนนี้เขาก็ได้มาอยู่ที่หน้าฝาระบายน้ำแล้วแถมตอนนี้หัวหน้าของพกโยก็ได้อนุมัติกำลังเสริมให้แล้วด้วยเพียงแต่ว่ากำลังเสริมจะมาถึงภายในสามสิบนาทีแต่ว่าดาบพกโยเขาก็เป็นห่วงคนที่อยู่ด้านล่างทำให้ดาบพกโยตัดสินใจจะลงไปด้านล่างคนเดียวส่วนตำรวจที่อยู่ด้านบนจะคอยเฝ้าเหตุการณ์เอาไว้เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ทันได้ลงไปจู่ๆก็มีเสียงเคาะมาจากฝาระบายน้ำปรากฏว่าคนที่เคาะนั้นก็คือหญิงสาวทะเลาะกับแฟนเธอยังไม่ตายดาบพกโยพอเห็นก็ช่วยดึงเธอขึ้นมาด้านบนเพียงเท่านี้ชีวิตของเธอก็จะปลอดภัยหลังจากนั้นดาบพกโยเขาก็ปีนลงไปในท่อน้ำหลายนาทีต่อมาจู่ๆคนร้ายมันก็ปีนสวนขึ้นมาจากด้านล่างมันใช้มือดึงตำรวจที่เฝ้ายามลงไปในท่อระบายส่วนหญิงสาวในรถที่ได้เห็นเหตุการณ์เธอก็ได้แต่นั่งเงียบไม่กล้าขยับไปไหนไม่นานเจ้าฆาตกรชั่วก็ได้ปีนขึ้นมาจากบ่อมันตรงเข้ามาทุบกระจกลากหญิงคนนี้กลับลงไปสู่นรกดาบพกโยที่เหมือนได้ยินเสียงกรีดร้องเข้าเขาเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ ฉากต่อมาตัดมายังด้านยอนซอสองพี่น้องก็ไปเจอกับทางตันเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดึกมากๆทำให้ชานชาลารถไฟใต้ดินไม่มีคนอยู่เลยสักคนยอนซอเธอก็เลยพาน้องสาวลงไปหาทางอื่นแล้วในที่สุดยอนซอก็สามารถเปิดฝาตะแกรงขึ้นไปบนลานจอดรถแห่งหนึ่งได้สำเร็จทว่าพอก้มลงไปมองน้องสาวซูจองเธอก็ดันโดนฆาตกรดึงกลับลงไปยอนซอพอเห็นว่าน้องสาวโดนจับไปอีกรอบเธอนั้นก็พยายามวิ่งไปเรียกให้คนมาช่วยทว่าดึกดื่นป่านนี้ก็ไม่มีใครกล้าออกมาเลยสักคนบางคนเห็นยอนซอมาตะโกนต่างพากันปิดหน้าต่างหนีกันยกใหญ่ไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของคนอื่นเลยสักนิดช่างแรงน้ำใจกันมากๆและในเมื่อไม่มีใครช่วยเลยสักคนยอนซอเธอก็เลยต้องกลับลงไปด้านล่างอีกรอบครั้งนี้เธอลงไปพร้อมกับแท่งเหล็กเพื่อหวังว่าจะใช้สู้กับฆาตกรได้แต่ว่ายังไม่ทันได้ก้าวขาไปไหนยอนซอก็โดนฆาตกรย่องมาจากด้านหลังเธอโดนล็อกคอจากด้านหลังลากไปเหมือนกับน้องอีกคนหลายนาทีต่อมายอนซอก็ตื่นขึ้นมาเจอกับซูจองที่นอนอยู่ข้างๆส่วนเจ้าฆาตกรมันก็กำลังยืนผสมสารอะไรบางอย่างที่หน้าตู้เย็นยอนซอเธอก็เลยใช้โอกาสนี้หยิบไฟแช็กที่เจอมาเก็บเอาไว้แม้ยังไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรได้แต่ว่ามีไว้สักอย่างก็ดีกว่าไม่มีจากนั้นซูจองกับยอนซอก็ได้เข้าไปหลบอยู่หลังตู้เก็บของพอฆาตกรเดินมาที่หน้าตู้สองสาวก็ช่วยกันออกแรงผลักตู้ให้ล้มทับฆาตกรจากนั้นพวกเธอก็พากันวิ่งหนีออกไปจากห้องแต่ฆาตกรมันก็ดันจับขาของยอนซอเอาไปได้ยอนซอพอโดนจับเธอก็ร้องตะโกนบอกให้น้องสาวหนีไปซะพอซูจองวิ่งหนีออกมาฆาตกรก็สั่งให้หนุ่มน้อยที่เลี้ยงเอาไว้ไปจับกลับมาให้ได้ส่วนเจ้าฆาตกรที่กำลังใช้ไม้ฟาดใส่ยอนซอไอหมอนี่มันก็โดนยอนซอยิงสวนด้วยปืนสตันช็อตไปหนึ่งทียอนซอแทนที่จะหันไปทุบมันให้ร่วงไปเลยเธอดันวิ่งหนีออกไปตามซูจองซะอย่างนั้นขณะเดียวกันที่ฝั่งของซูจองเธอเองก็ได้ยกช็อกโกแลตเม็ดสุดท้ายให้กับหนุ่มน้อยกินหนุ่มน้อยพอได้ของกินก็เลยจะพาซูจองออกไปจากที่นี่ด้วยการนั้นทั้งสองคนก็ต้องกลับไปที่ห้องของฆาตกรก่อนเพื่อหาพวงกุญแจที่จะสามารถใช้เปิดประตูเหล็กได้หลังจากได้กุญแจมาแล้วซูจองก็หันไปเห็นภาพในกล้องวงจรปิดที่เจ้าฆาตกรกำลังเดินย่องไปหาพี่สาวของตนซูจองเธอก็เลยยกเบเกอร์ขึ้นเพื่อเปิดไฟเตือนพี่สาวและนั่นก็ได้ผลแสงสว่างจากหลอดไฟทำให้คนร้ายแสบตาจนมองอะไรไม่ได้เนื่องจากคนร้ายใส่แว่น night vision อยู่เป็นเหตุให้ยอนซอรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดมาดูที่ฝั่งของจองโฮกันบ้างหลังจากเดินมาจนถึงห้องที่ซูจองอยู่ก่อนหน้าจองโฮก็ได้เจอกับถุงพลาสติกขนาดใหญ่ที่มันถูกแขวนเอาไว้ในห้องน้ำพอจองโฮเดินเข้าไปแกะห่อดูภาพที่เห็นก็ทำให้จองโฮไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้บัดนี้คนที่เขารักมากที่สุดได้ตายลงไปแล้วหลังจากตั้งสติได้จองโฮก็หันไปเห็นกล้องวงจรปิดที่ตอนนี้ฆาตกรกำลังไล่ทุบหลอดไฟ จองโฮจากที่เคยวิ่งหนีเขากลับวิ่งตรงไปหาฆาตกรเพื่อทำการชำระแค้นให้กับชองยีตัดกลับมาที่ฝั่งของยอนซอหลังจากวิ่งมาเจอน้องสาวทั้งสองคนนั้นก็ดันดวงซวยมาเจอกับฆาตกรแต่ว่าในจังหวะที่คิดว่าไร้หนทางรอดจองโฮมันก็ดันวิ่งเข้ามาชนใส่ฆาตกรจนทั้งสองคนตกลงไปในแอ่งน้ำจากนั้นการต่อสู้ด้วยหมัดและท่อนเหล็กก็เริ่มขึ้นต่างคนต่างกระโจนเข้าต่อยกันอย่างไม่ลืมหูลืมตาจองโฮที่มีปืนของตำรวจอยู่เขาก็พยายามยิงใส่ฆาตกรทว่าจองโฮที่ไม่เคยยิงปืนมาก่อนเขากลับยิงโดนแค่นัดเดียวเข้าที่ท้องส่วนเจ้าฆาตกรที่ยังไม่ล้มลงง่ายๆตัวของมันนั้นก็ใช้ท่อนเหล็กฟาดใส่หัวของจองโฮและจากการต่อสู้นี้เองก็ทำให้มีลูกกระสุนนัดหนึ่งไปยิงโดนใส่ท่อแก๊สเป็นเหตุให้เกิดประกายไฟจนสร้างแรงระเบิดสะเทือนขึ้นไปถึงด้านบนไม่นานนักคนที่ปีนท่อระบายน้ำขึ้นมาก็คือดาบพกโยนั่นเองสรุปแล้วดาบพกโยไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักอย่าง ฉากต่อมาตัดมายังด้านซูจองตอนนี้เธอกับพี่สาวก็สามารถวิ่งมาจนถึงบันไดทางออกได้สำเร็จแต่แทนที่จะรีบออกไปซูจองเธอก็หันไปร้องไห้กับหนุ่มน้อยที่ช่วยเธอเอาไว้หลังจากร่ำลากันเสร็จยอนซอก็เป็นคนแรกที่ปีนขึ้นไปด้านบนทว่าซูจองที่สัมผัสได้ว่าด้านบนนั้นมันมีคนอื่นอยู่ด้วยซูจองก็เลยพยายามจะบอกพี่สาวแต่ก็พูดไม่ได้แล้วกว่ายอนซอจะรู้ตัวเธอนั้นก็โดนเจ้าฆาตกรที่ดักรออยู่ก่อนหน้าทุบด้วยเก้าอี้จนตกลงมาด้านล่างแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเพราะในจังหวะที่ยอนซอตกลงมาเจ้าฆาตกรดันทำถังน้ำมันตกลงมาด้วยยอนซอพอเห็นว่าตัวของฆาตกรเต็มไปด้วยน้ำมันเธอจึงยอมเสียสละตัวเองเพื่อน้องสาวหลังจากกล่าวคำอำลากับน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายยอนซอเธอก็ได้จุดไฟแช็กในมือเพื่อใช้เผาเจ้าฆาตกรให้มันตายไปซะซูจองพอเห็นพี่ทำแบบนี้เพื่อตัวเองแล้วในที่สุดซูจองก็สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เธอร้องตะโกนออกไปว่าพี่สาวซูจองตะโกนพูดอยู่แบบนั้นกระทั่งควันไฟมันค่อยๆจางลงไม่นานนักจองโฮก็ได้เข้ามาช่วยดึงซูจองให้ขึ้นออกไปจากที่นี่ตำรวจมากมายที่อยู่ด้านบนก็พากันเข้ามาช่วยเหลือทั้งสองคนเอาไว้เราชีวิตที่จากไปทุกคนได้กลับขึ้นมาส่วนด้านซูจองที่เพิ่งเสียพี่สาวไปหมาดๆเธอก็ได้แต่หวนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตในวันที่ซูจองได้เห็นพี่สาวของตนพยายามฝึกเรียนภาษามือเพื่อตัวของเธอเองรอยยิ้มและความอบอุ่นเหล่านั้นซูจองเธอคงไม่ได้สัมผัสมันอีกต่อไป แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องทีมตำรวจก็ได้เข้ามาเจอร่างของฆาตกรที่มันนั่งตัวดำเนื่องจากโดนไฟเผาอยู่โต๊ะอาหาร รอบๆนั้นก็มีคนอื่นนั่งตายอยู่ด้วยในวาระสุดท้ายของมันฆาตกรรายนี้มันก็ยังโหยหาครอบครัวไม่หยุดทว่าการล่าครั้งนี้มันก็ยังไม่จบลงพอเมื่อเรื่องทุกอย่างค่อยๆเงียบเสียงผิวปากและดวงตาสีแดงกล่ำของมันนั้นก็ได้กลับมาสว่างอีกครั้งฆาตกรยังคงซ่อนตัวอยู่ในท่อน้ำดังเช่นที่ผ่านมาการฆ่าฟันนี้จะจบลงเช่นไรจะมีผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียไปอีกมากแค่ไหนกันคนดูอย่างเรานั้นก็ไม่อาจรู้ได้เลย แล้วเรื่องราวของเมนโฮปริศนาฆาตกรวิปริตก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ